ทำไมถึงเลือกเมนูนี้หรอ จริงๆแล้วเป็นเมนูง่ายมาก เป็นเมนูที่เห็นทั่วไป แต่อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยาก มันเป็นเมนูที่มีขายทั่วไปก็จริง แล้วเมนูที่เลือกมาเนี่ยครับเป็นเมนูที่สามารถนำไปต่อยอดได้ หลังจากได้รับความรู้จากการเรียนการสอนแล้ว แล้วก็ผมก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันทำได้ค่อนข้างง่ายพอสมควร ไม่ได้มาสอนนานมากหลายปีนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังได้รับการตอบรับจากแฟนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านเยอะมากๆ ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจครับผม ผมก็พูดไปเรื่อยเดี๋ยว นอกเหนือจากสิ่งที่เราสอนแล้วเรื่องความรู้ในการทำว่ามันทำง่ายจริงๆ มันสามารถไปประกอบอาชีพได้ สามารถทำขายออนไลน์เล็กๆก็ได้ หรือจะทำกินเองก็ยังได้ ข้อสำคัญเลยคือมันอร่อย ดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณครับสำหรับคำชมอันนั้นครับผม
ผมว่าเขาเท่ดีนะเขาเป็นผู้ชายเท่ดีแล้วก็ทำอาหารก็อร่อยดีฮะโอ้วันนี้ได้มาลองถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆได้ทำอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำได้ลองชิมฝีมือเชฟดูแล้วแล้วก็ฝีมือคนครัวก็มันไม่เหมือนกับอาหารที่เรากินทั่วไปนะรสชาติมันจะกลมกล่อมหน่อยๆกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะว่ามันรสชาติมันได้ลองอะไรใหม่ๆดี
เพราะลูกสาวเป็นคนชอบทานพิซซ่าอุ้ยเอาจริงๆชอบทุกเมนูเลยนะคะ เพราะมันน่าทาน
จริงๆพี่ว่าทุกเมนูอ่ะพี่สนใจหมดนะทานแล้วชอบมากก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าอร่อยค่ะมาเรียนเนี่ยพี่ไปต่อยอดร้านอาหารแล้วก็พี่สนใจเมนูนี้ก็คือพี่อยากเอาไปต่อยอดในร้านเป็นทางเลือกกับลูกค้า
ขอบคุณนะครับสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้สำหรับ FC ที่น่ารัก แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ฝากติดตามสำหรับคอร์สของเรา Matichon Academy 12 เชฟ 12 เดือนครับผม ในเดือนหน้านะครับก็จะเป็นเป็ดย่างมหาชน ติดตามได้ทางเพจนะครับหรือว่าตามช่องทางการติดต่อของทาง Matichon Academy ครับผม